นี่มันนิสัยผู้หญิง
เออ
ไม่ใช่นิสัยผู้ชาย หน้าที่มึง ไม่ใช่ทำกับข้าวแบบนี้
ทำไมมึงจะไปมาสเตอร์เชฟเหรอ ฮะ
พี่ก็ทำกับข้าวไว้รอไง
ทำกับข้าว
ก็ดาวไปปล้นพี่อยู่ที่นี่ก็ทำกับข้าวไว้รอมันไม่ดีเหรอ
เฮ้อทุกทีกูเห็นให้ผู้หญิงทำให้กิน ที่วันนี้ทำกินเองดัดจริต
มึงก็พูดไปไอ้ห่าเขาจะเป็นแม่ครัวไอ้นี่
เอามึงก็เห็น
มึงเห็น
เออ
มึงนี่ขยันเห็นนะเห็นที่ไหนวะเพื่อน
พ่อ
ให้กูพูดไหม
คือมัน ให้เด่นไปปล้นได้ยังไงเด่นไม่ไปหรอกแม่เขาบอกว่าไม่ให้เด่นไปปล้น
นั่นไง
ไอเดน มึงเชื่อคำแม่มึงคนเดียวเหรอ แล้วกูเป็นพ่อมึงเนี่ย มึงไม่ฟังกูเลยหรือไง หน้าที่ทำกับข้าว
ครับ
หน้าที่แม่มึงและผู้หญิงในซ่องโจรส่วนมึงวันนี้
เออ
ยังไงมึงก็ต้องออกปล้นกับไอ้ดาว
ไปปล้นกับกู
พี่ไปไม่ได้ แม่บอกแล้วไงไม่เชื่อแม่หรือไงพ่อเด่นไม่ไปหรอกเด่นเชื่อแม่
มันลั้นพ่อด้วย
เด่นไม่ปล้น
มึงล้านกูเหรอ
ตามใจไง
กูขอเตือนมึงครั้งสุดท้าย มึงต้องออกปล้นวันนี้
เด่นไม่ไปแล้วพ่อ
ดื้อ ปากดี ดื้อด้านนะ สายเลือดโจร มันต้องเข้มแข็งไม่อ่อนแอเหมือนมึงกูอยากจะรู้นะ เลือดในตัวมึงเนี่ย จะสีอะไรไอ้ดาว
ครับพ่อ
อยากเห็นเลือดมันวะ
ได้เลยพ่อฉันจัดให้
ดาวทำอะไรเดี๋ยว
โอ้ย ไหนวะ
สีอะไรวะ
พ่อ
ตีแล้วเพื่อน
เลือดไอเด่นมันสีสมอนท่อนวะพ่อ
เฮ้ย ก็ไม่ใช่สีดำสีแดง
เฮ้ยพวกเจ้าชู้เลือดมันจะสีนี้แหละ
ดาว มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ก็พูดไปเรื่อยสีธรรมดา
พี่เป็นพี่เจ้า
ทำไม
ไม่เป็นไร
ก็เพราะไอ้มึงออกก้นมึงไม่ออกก้นเองอ่ะมีปัญหา
อยากเห็นเลือดพี่มากใช่ไหม
อ้าว
พี่ก็อยากเห็นเลือดดาวเหมือนกันว่าเลือดดาวจะใสเลยเหมือนกัน
มึงต้องสู้คนมันต้องอย่างนี้เว้ย
เฮ้ย จับดาบไว้มึงดูมันเนี่ย
มึงสอนมันหน่อยสอนเชิงมันหน่อยไป
เจ้าเรื่องกูเหรอดีแบบนี้แหละกูชอบ
เข้ามาเข้ามา ดี
ไอ้ดาวนะเว้ยดาวเฮ้ย
เข้มแข็ง
จบเลย
เฮ้ย ดีนะเฮ้ย ทำโหน
พ่อเดี๋ยว
ไอ้บัดซบ
หยุดนะ หยุด
แม่
หยุดเดี๋ยวนี้ มึงจะทำอะไรลูกกู
ยุ่งอีกแล้ว
มึงจะทำอะไร
อีเดือน ชิบหายมึงบ้าหรือเปล่า เขาซ้อมมือกันจะออกปล้นทำอะไรที่ไหนน่ะ มึงบ้าเหรอ ไม่เห็นเลย
มึงอะไรบ้า
กูไม่ได้บ้า มึงเนี่ยบ้ามึงรู้ตัวว่ามึงอะบ้า
ปากดีนะมึง
แม่
เด่น
เล่นนอกเรื่องหรือในเรื่องวะ
เขาเล่นในเรื่องอยู่สิ
แม่มึงบ้าประสาทเสียไปแล้ว
จะไม่เสียได้ไงล่ะผัวทำกูประสาทเสียเนี่ย
อันนี้คือความในใจเขา
กูว่านอกเรื่องแล้ว
มึงรู้ได้ไงนอกเรื่อง
แต่มันก็ดีมันก็เข้ากับเรื่องที่เล่นอยู่ มันก็ได้รสชาติดี
มันก็พูดถูกนะ
พ่อ
พักนี้มึงก็น่ากลัวขึ้นเยอะนะ
เด็ก ไปโดนอะไรมาลูก ฮะทำไมเลือดไหลขนาดนี้ไปโดนอะไรมา
ก็พ่อน่ะเขาจะให้เด่นออกปล้นแล้วเด่นไม่ไปก็เลยให้เจ้าดาวสันดาบตีหน้าเด่นนะแม่
ฮะ ไอ้ดาว มึงทำพี่มึงอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย
มึงทำพี่มึงได้ยังไง
อีเดือน
ไม่
ฮะมึงทำพี่มึงได้ยังไง
นี่แกตบหน้าฉันเหรอเดี๋ยว
เฮ้ยดาว
แกตบหน้าฉันเหรอ
ดาวเดี๋ยว
ฮะ
ดาวอย่าไอ้ดาวเฮ้ยไอ้ดาวไอ้ดาว
โอ้ยอย่ายุ่งเลย มายุ่งทำไมวะออกไป
เฮ้ย ไอ้ดาวอย่าลูกไอ้ดาวไอ้ดาวโอ้
ดาว เฮ้ย เฮ้ย
ยกูดาว
อย่ายุ่งไอ้โอ้ยอย่ายุ่งทำไมวะ ตบหน้าเหรอฮะเฮ้ย
อย่า
อย่ามายุ่งมันตบ ไป เฮ้ย เฮ้ยพ่อไปไหนวะเนี่ย
อยู่นี่ ชิบหายโยนมันได้
แม่ตบหน้าฉันไอ้พ่อ
มึงใจเย็นก่อนสิวะ โอ้โหเอาแรงไปไหนหนาวเนี่ย
แรงมาขนาดนั้นเลยหรือไง ฮะ
เฮ้ย
แตะมันไม่ได้เลยไอ้เด่นน่ะ
ไอ้ดาว ใจเย็นก่อน เฮ้ย
ฉันไม่ยอมนะพ่อ
มึงเห็นไหมเนี่ย มึงตบหน้ามันน่ะ มึงอ่ะทำให้มันรู้ให้มันเห็น ว่ามึงเนี่ยรักลูกลำเอียง ฮะมึงโอ้แต่ไอ้เด็ก แต่พอไอ้ดาวมึงเห็นไหม ตบบ้างด่าบ้างตีบ้าง
อ๋อ มึงบอกว่ากูเนี่ยเหรอรักลูกลำเอียง
ซัดหน้าเวอร์
ทำไมมึงไม่โทษตัวมึงบ้าง ที่ลูกต้องมีความคิด มีนิสัยแบบนี้ ก็ไม่ใช่เพราะมึงหรือไง
ไม่โทษตัวมึงเองบ้างอ่ะ
กู เสียให้ดาวไปคนหนึ่งแล้ว ลูกกูเสียผู้เสียคนไปคนหนึ่งแล้ว กูจะไม่ยอมเสียไอ้เด่นไปอีกคนหนึ่ง
เห็นเจียมนะไอ้แก
มึงจำคำกูไว้ ถ้ามึงจะบังคับ ให้ลูกกูเป็นโจร มึงจำคำกูไว้ ไอ้เด่น มันจะเป็นโจรได้ ก็ต่อเมื่อ กูอีเดือนตายจากโลกนี้ไปแล้ว
พูดดีนี่ ไอเด็กจะเป็นโจรได้ มึงต้องตายจากโลกนี้ ชิบหายตายแม่งเถอะเอ้ย
ไม่จ้าพ่ออย่ายอมแล้วอย่า ไม่เอา
แม่ยอมตาย
เฮ้ยยังไงเด็กจะลงไปปล้นแล้วพ่อ
ก็แค่นั้นหรอวะ
แม่
ไม่ยอมตาย
ดูบทเรียนพวกมึง
นี่ต้องให้ทำถึงขนาดนี้เลยเหรอวะ
เฮียจัด แม่ยอมตาย แม่จะไม่ยอมให้เด็กต้องไปเป็นโจรแบบพวกมัน
ถ้ามึงไม่ไป
หน้า
แม่งตายแน่
ดูหน้ามัน
ไปแล้วพ่อ
แม่จะไม่ยอม แม่จะไม่ยอมนะลูก
เด่นต้องไปแม่พ่อเด่นยอมแล้ว
แม่มึงต้องตายไม่ตื่นเต้น เอาไง ไอ้เด่น อย่าดื้อ มึงมองเห็นไหม มีดในมือ กูพูดเป็นสื่อ บอกซ้ำ
ถึงแม่ตายจากไปจริงๆนับว่าเป็นสิ่งเหมาะสม
ลูกต้องไป
เอายังไงวะ
ลูกอย่าไปหลง
ไป
อารมณ์ ที่มันขยงเหยียบ ย่ำ
วันนี้ต้องไป เป็นโจร หวังให้ แม่ตนรอดตาย
แค่ออกปล้น
บอกแม่จ๋า ลูกจำใจ
กลัวอะไรนักหนาวะ
ไม่สนแม่ใคร จะคำนี่คือความรัก จากลูก จะผิดหรือถูกต้องทำ
เด็ก
โอ้
ไป
ย
เอาไง
ปล่อยให้แม่ตายไม่ได้
ทำหน้าที่ของมึง ทำหน้าที่ลูกที่ดี
อะ